ลูกค้าอยากได้ท่าวอร์มก่อนวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำท่าวอร์มให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เอามาแชร์แบ่งปัน ให้กับทุกคนนะครับ อันนี้เป็นรวมท่าวอร์มก่อนที่เราจะวิ่ง หรือว่าก่อนที่เราจะ cardio นะครับ เป็นท่าวอร์มข้อต่อต่างๆนะครับ พวกสะโพกก้น hip flexor นะครับ ข้อต่อต่างๆ จอยต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองทำตามดูนะครับ ท่าแต่ละท่าเนี่ย ทุกคนอาจจะเคยผ่านตามมาแล้วบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจากท่าแรกนะครับ เขาเรียกว่า cross stretch นะครับ หรือว่าเรียกว่าท่าที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับ ลองทำง่ายๆดูก่อน ดึงข้อเท้าไปนะครับ จะเดินไปก็ได้ เดินไปยืดไปก็ได้ เขาเรียกว่า dynamic stretching นะครับ หรือว่าจะอยู่กับที่แบบผมก็ได้นะครับ เป็นท่าวอร์มที่นิยมมากครับ ท่านี้เป็นท่าวอร์มต้นขาด้านหน้านะครับ ข้อต่อต่างๆนะครับ ลองทำดูนะครับ ใครที่เริ่มวอร์มร้อนแล้วครับ ลองทำท่านี้ดูนะครับ เล่นแบบเร็วขึ้นนะครับ เคลื่อนไหวเร็วขึ้น กระโดด เอาส้นเท้าแตะก้นข้างหลังนะครับ อ่า ก็จะมีสองเลเวลนะครับ ทุกท่าก็จะมีทั้งช้าและเร็ว ลองทำดูนะ ท่าที่สองเรียกว่า knee hug นะครับ ก็จะเป็นการยืดสะโพก ก้นนะครับ แล้วก็ hamstring ด้านหลังนะครับ ต้นขาด้านหลัง ลองทำตามดู กอดเข่าชิดหน้าอกเลย หายใจเข้าออกปกตินะครับ เล่นเป็น dynamic เคลื่อนไหวนะครับ ทำต่อเนื่อง ประมาณหนึ่งนาทีหรือว่าสี่สิบห้าวินะครับ เวลาวอร์มให้วอร์มนานหน่อยนะครับ อ่า ถ้าไหวปุ๊บกระโดดเป็น high knee เลย นะครับ วอร์มก็ต้องเริ่มร้อนขึ้นไปนะครับ เลเวลที่สองลองทำตามดูนะครับ ใครไม่ไหวก็ลองเลเวลหนึ่งดู นะครับ ใครแข็งแรงก็ลองเลเวลสอง ท่าที่สามนะครับ leg pull นะครับ ยืด hip flexor นะครับ ก้นนะครับ ดึงเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ เวลาวิ่งเราต้องการก้าวถูกไหม เพราะฉะนั้นต้องทำท่านี้นะครับ ลองดูก่อน เอาช้าๆก่อน ดึงให้มากที่สุดนะครับ อย่าอยู่กับที่เลย หายใจเข้าออกปกตินะครับ พอเราเริ่มแข็งแรงเนี่ย พยายาม ยกให้สูงขึ้น ยืดให้มากขึ้นนะครับ ทำต่อเนื่อง สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาที นะครับ ดูนะครับ กระโดดแตะปลายเท้าเห็นไหม นะครับ เหมือนเราแปฟุตบอลเห็นไหม แบขาออกมานะครับ ยืดเยอะๆนะครับ อ่า เวลาวอร์มมันก็ต้องวอร์มให้ร้อนนิดนึง นะครับ ท่าหนึ่งประมาณ หกสิบ วินาทีนะครับ โอเค ท่าที่สี่ lunge twist นะครับ นี่เป็นท่าที่ ยากแล้วก็ร้อนที่สุดนะครับ ทำให้อุณหภูมิขึ้นสูงเลยนะครับ ก้าวมาข้างหน้าแล้วบิดตัว ไปตามขาที่ก้าวนะครับ ยืดทั้งลำตัวแล้วก็สะโพกก้นขานะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ทำช้าๆก่อนนะครับ ทรงตัวดีๆ เวลาก้าวมาเนี่ยเฉียงๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะทรงตัวยาก lunge twist นะครับ น่าจะทำได้เนาะ ผมอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับ ขอโทษทีนะครับ อ่ะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะครับ ถ้าเก่งแล้วถ้ากระโดดสลับ ข้างละหนึ่งเลยนะครับ ทำช้าๆนะ เห็นไหมผมยังคงเครงเลย ค่อยๆฝึกไป เอาท่านี้เป็นท่าสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเริ่มวิ่ง ลองดู ได้ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณ สี่ห้า ท่านะ ลองเอาไปทำก่อนวิ่งดูนะครับ ก็ประมาณ ห้า นาทีนะครับทำสองรอบก็ สิบ นาที แล้วก็เริ่มวิ่งได้เลยนะครับ เริ่มเบาๆก่อนนะ ผมมีให้เลือกสองเลเวลนะครับ เลเวลที่ หนึ่ง ก็คือช้าๆ ยืนดึงนะครับ ยืนยืด ยืนยก เลเวลที่สองก็คือเล่นให้เร็วขึ้นกระโดดนะครับ มันจะมีแรงกระแทกหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่แข็งแรงหรือว่าอายุมากๆนะครับ ควรจะเริ่มต้นจากเลเวลที่หนึ่งนะครับ เลเวลสองอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มแข็งแรงแล้ว หรือว่าคนที่เริ่มมีพื้นฐานแล้วนะครับ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าวอร์มก่อนวิ่งนะครับ ก็จะเอาประมาณ สี่ห้า ท่า ลองค่อยๆลองดูนะครับทำช้าๆนะครับ เวลาวอร์มเนี่ยเราต้องวอร์มแบบเคลื่อนไหวเขาเรียกว่า dynamic นะครับอ่าวอร์มแบบเคลื่อนไหว ถ้าวอร์มอยู่กับที่เขาเรียกว่า static นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวอร์มแบบเคลื่อนไหวดีกว่า เพื่อทำให้ข้อต่อต่างๆ ได้ทำงานนะครับ ลดการบาดเจ็บนะครับ เพิ่มอุณหภูมิในร่างกายนะครับ แล้วเวลาวิ่งเนี่ยควรจะจิบน้ำตลอดนะครับ ลองดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะวิ่งหรือว่ากำลังจะลดน้ำหนักนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน ผม Coach March นะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ